ไอ้ที่ตอนเข้าค่ายเล่นและส่งทุกวันนี่คือคนไหนครับ
เออใครอ่ะพี่เราเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ไม่แล้วมีคนหนึ่งตามจีบบีมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใคร
ใช่ใช่
ใช่
ใคร
ใครนะ
ใคร
ใครอ่ะ
ก็มาก็มาก็มา
ตามมา
แม่งไม่นัดกูอีกแล้ว
ไอ้นะไอ้นะรักนะตะวัน
ลามคนนี้เจ้ามีแต่เต้า เปรตเปรตเปรต
พี่เคยชอบผู้หญิงคนไหนในค่ายบ้างเนี่ยน้องเขาถามมา
ผมชอบคนเดียว
ใครครับ
เออ
ถามว่าทั้งสี่คนนี้ใครเจ้าชู้ที่สุดว่ามา
อุ้ย เฮ้ย
หนึ่งสอง
ทำไมต้องมองผมครับ
ทำไมเป็นเรานะ ไม่อยากว่าทำไมเป็นกูวะ
นี่ถ้าลูกถ้าลูกพี่แสบมาดูคลิปดู
ก็
จับเข้ามาเงี้ย
นั่นสิที่
พี่ทั้งสี่คนเสียซิงตอนอายุเท่าไหร่ค่ะ ภาษาไทยเกรดสี่ เท่าไหร่คะนะครับผมอุ้ยคำถามนี้เสียซิงตอนอายุเท่าไหร่ เอาเป็นว่า
อืม
บิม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 
เอ้ย
นะ
ไม่ผมว่า
ตอบพร้อมกันอ่ะ
คำถามนี้ต้องตอบพร้อมกันเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามเลย
เดี๋ยวพี่ต้องนึกนานหน่อยมันนานมากเลย
โอ้พี่เล่าให้ผมฟังอนุบาลสองกันเหรอ
ฮัลโหล อืมเออมันก็มีสัญญาณมันก็มีสัญญาณ
เอา จะหลุดแล้ว
เออจะหลุดแล้วสายจะหลุดแล้ว อืม อืมเปิดรายการเลย
หลุดแล้ว สายหลุดไปแล้วนะครับทุกคน โอเคสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พวกเราแล้วหลาว
สวัสดีครับ แล้วแล้ว
ใช่ครับผมมา
ลาวแล้ว
ทำ พี่พูดเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้พวกเรามีผู้ติดตามครบ
หนึ่ง
สองหมื่น
หนึ่งแสนคน
ฮะ
หนึ่งหมื่น
ไม่ อ่ะหนึ่งหมื่นเหรอ
มันไม่โอ้
ไม่ไม่ ตอนแรกตอนที่เราจะทำคลิปก็คือฉลอง หนึ่งหมื่น คนแต่ตอนนี้เป็น
อ่า
สองหมื่น คนแล้วนะครับผม
ใช่แล้วเอ๊ แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสามหมื่นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้ ขนาดนั้นเนี่ย
ใช่ครับเราเดินทาง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเดิน
เออ
เราเดินทางไม่เร็วมากแต่เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม
อ่า
เราเดินทางมาไกลแค่นี้ก็ดีเหลือเกิน
ก็ขอให้ทุกคนประคับประคองเราด้วยนะครับ
อืม
ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมใครอยากดูอะไรก็เม้นได้นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาทำคลิป
อ่ะ
Q แอนด์ เอ นะครับผมผมก็ได้ไปโพสต์ใน
อืม
Facebook แล้วนะครับว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเราสี่คนนะครับผมก็มีน้องๆพี่ๆ เอฟ ซี มาเม้นมากมายเลยนะครับผม
ครับ
ฝนก็คัดมานะครับเป็นเจ็ดคำถามที่มีคนกดไลค์เยอะที่สุด
อ่า อ่าแล้วก็อาจจะมีบางคำถามที่แบบแถมๆมานะ
แถมๆมานะครับผม
อืม
อืม
ก็ว่าไปตามกันนะครับผมอ่ะเราจะมาเริ่มตอบกันเลยไหม
ไป
เอาเลยครับพร้อมตอบตลอดเวลาครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวผมอ่านคนแรกก่อนนะครับ
อ่า
น้องจิราพัฒน์นะครับ
อ่า
ถามว่าพวกพี่เคยแอบชอบผู้หญิงคนไหนในค่ายไหมคะและแอบชอบใคร
เริ่มจากน้องบีมครับน้องบีม
เอาเริ่มจากผมมา
อ่าบีมตอบก่อน
ก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้ชอบใครเลยฮะในค่ายเอ้ยไม่ได้ไม่ได้หมายความแบบแบบไม่ชอบขี้หน้านะ <laughs> แต่แบบไม่ไม่มีอะไรลึกซึ้งไปมากกว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับผม
จริงไหมครับจริงไหมครับ
จริงครับผม
ไอ้ที่ตอนเข้าค่ายเล่นและส่งทุกวันนี่คือคนไหนครับ
เออใครอ่ะพี่เราเราก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
ไม่ไม่ต้องมีคนหนึ่งตามจีบบีมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใคร
ใช่ใช่
ใช่
ใคร
ใครนะ
ใคร
ใครอ่ะ
ก็มาก็มาก็มา
ตามมา
เอ้ยไม่นับกูอีกแล้ว
ไอ้ไอ้รักนะตะวัน
ลามคนนี้เจ้ามีแต่เต้า เปรตเปรตเปรต
ครับผมสมัยขึ้นคอนเสิร์ตนะครับบีมกับพี่มาร์กนะครับ
เขา เขาจิ้นกันนะ
เขาจิ้นกัน
ทุกคนอย่าอย่าไปคิดเกินเลยนะทุกทุกอย่างมันคืองานนะเอาจริงๆทุกผมวันทุกวันเนี้ยที่ผมไม่มีเมีย
บีมมาร์ค
ที่ผมไม่มีเมีย
เพราะใคร
ต้องมา เอาเพราะ
ไอ้อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะเวลาอยู่ค่าย
ถ้าไม่ใช่ไอ้นี่ ทำไมชี้อย่างเงี้ย
เวลาอยู่ค่ายนะเขานอนสองคนนะบีมกับมาร์กนะเขานอนกันสองคนเลย
เอ้ย
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงนะเขานอนด้วยกันประจำนะสองคน
ใจ
โอ้แล้วผมชอบผู้หญิงพี่
เออ แบบนี้ใจเกเร
จริงไหม
ใจเกเรป่ะแบบนี้
อืม
เอาไปไปไปคนต่อไปไป
โอเคสำหรับโฟนนะครับเคยชอบ
อืม
ถ้าเข้าค่ายมาตอนแรกๆเคยชอบคนแรกก็คือ
ให้ดีนะให้ดีให้ดีให้ดี
แบบโฟนเป็นคนที่รู้สึกกับคนอื่นง่ายนะครับยิ่งอยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกครับคนแรกที่ชอบเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวขอแทรกสักนิดนึงก่อน
อ่ะ
<laughs> คือว่าตอนที่พวกเราเข้าใหม่ๆใช่ไหมแล้วก็แบบส่องสาวกันแต่เนี่ยมันจะแอดทุกคน
อือ เอา
ทักไปทุกคนถ้าทุกคนไม่เชื่อทักไปถามผู้หญิงในค่ายดูมันทักใครไปบ้าง
โอ้เกินคือเราอยากร่วมงานแล้วก็ต้องเออ
จำได้จำจำได้จำได้ขอให้โฟนดีครับผมชื่อโฟนนะครับ
ใช่หรอ <laughs> แล้วเขาไม่ได้ถามเลยแล้วมึงส่งไปทำไม
เราเป็นเพื่อนร่วมงานเราต้องแอดเพื่อนไป
เวลาใครในสุดนี่คือจะมีไอโฟนตลอดเลยตอนเขาใครเล็กๆนี่
โถ่เอ้ย
จบเลย
อายเขาใช่ไหมโอเค
อ่ะต่อไป
ตอบเลยตอบเลยนะครับคนแรกก็คือพี่กีตาร์ครับผม
เออใครคน อืม เย็ด
โอ้ย
ทำไมทำไมถึงพี่เป็นพี่กีตาร์อ่ะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ชอบชอบรอยยิ้มแก
ชอบเยอะนะมึงนะ
แก
ชอบเยอะนะ
แกยิ้มน่ารักแกยิ้มน่ารัก
เออแกยิ้มน่ารักชอบรอยยิ้มแกนะครับคนต่อมาก็จะเป็นพี่ซีนครับผมที่ว่า
อ่า บอกบอกบอก
อืม
จิ้นกันอันนี้ชอบบอกตรงๆเลยว่าชอบก็ชอบครับแกเป็นคนเก่งนิสัยดีด้วย
เหตุผล เหตุผลเหตุผล
ชอบไอไอชอบซีนนี้มาจากนู้พี่จำได้เต้นระบำ
คือว่า ใช่ครับ
บาลาลัมบัมบัม
เต้นระบำครั้งเดียวชอบหลงเลยครับ
เดี๋ยวจะแทรกสักนิดนึงก่อน
อะไร
มันตอนนั้นตอนเต้นระบำกับพี่ซีนใช่ไหม แล้วมันมานั่งเล่าว่าเฮ้ยนี่กูตอนเล่นเต้นกับพี่ซีนอ่ะคือสายตาแกมองกูแล้วกูตกหลุมรักแกเลยนะ
นี่กูอายเลย
ไอ้คืนที่กินมาม่า คืนที่กินมาม่าห้องไออาร์จำได้คืนนั้นพี่มีคลิปอยู่
โอ้ยพี่อย่าเล่าอายเขา
อ่ะอ่ะต่อไป
อ่ะคนคนต่อไปที่ผมชอบอยู่อยู่นะครับคนที่ผมชอบก็ที่รู้สึกเลยก็ก็พี่มีนครับผม
เอ้ย
พี่มีน ตอนนี้ ไมค์กล้องเปิดยังอ่ะโอเคเปิดแล้วนะครับ อ่ะพี่ฟิวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิมึงอะไรกับพี่บีนมึงพูดให้จบดิ
อะไร อ๋อก็คือเอาตรงๆตอนนี้ก็เริ่มคุยกันครับ
ว้า
เฮ้ย
ความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
แต่ว่ายังก็ก็ก็เหมือนเริ่มคุยกัน
ก็ดูใจกันใช่ไหมฮะ
มันไม่ใช่อะไรขนาดนั้นหรอกก็เริ่มคุยกัน
คุยกันในสถานะ
แล้วตอนอยู่ค่ายไม่คุยสักคำเลยฝน
พี่จะคุยอย่างนั้นพี่เริ่มคุยมากขึ้น
เอาก็คุยแบบ
กว่า กว่าพี่น้องนิดนึง
มันก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอืม
ใช่ เป็นพี่น้องชุบแป้งทอดทอดทอด
แล้วของฟิลเหรอครับ
พี่แซวพากูกูก็ทำพี่เอ้ยเอ้ย
พี่น้อง
อ่ะพี่ฟิวต่อไป
เอาพี่ฟิวต่อไปนะครับ
อ๋อ
เคยชอบใครไหม
อ๋อในค่ายเหรอ่ะ
อืม
อันนั้นดับเอ้ย
ไอดีนะไอดีนะ
คนนี้ดูเกรงๆไงไม่รู้
ดูเก่งๆไม่กล้าตอบนะครับ
อ๋อ เอ่อตอนที่ผมเข้าไปในค่ายแรกๆนะผมนะฮะ
ครับ
ตอนซ้อมเต้นเลยผมชอบชอบที่สุดคือเต้าซีนเต้าซีนเหมือนกัน
เฮ้ย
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 ยกที่หนึ่ง
เฮ้ยพี่ทำงี้ได้ไงอ่ะทำไมผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้บอกใครแต่ว่ารู้ว่าเขามีแฟนเป็นผู้หญิงกันแล้วก็เราก็ล้มเลิกความคิดนั้น
เออ
อ๋อ
ไป
เออ
นะครับ
แต่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะ
และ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 ชอบใครอีกไหม
เอออันนี้ไอไออันนี้คือความรู้ใหม่จริงๆนะพี่ฟิวไม่เคยบอกใครเลย
ความรู้
อืม
ความรู้ไหม
พี่แบบเป็นไรอ่ะ อยู่ๆก็พูดเขาพูดอะไรกันอยู่
แล้วพี่พี่รู้ไหมว่าพี่พี่พี่ฟิวชอบ
เออ เออเนี่ยคือเนี่ยคือคลิปนี้พี่ฟิวมาเปิดใจกับทุกคนเลยเคยแอบชอบพี่ซีนนะครับ
เออ เออ
ครับ
ผมยังไม่รู้เลย ขนาดผมแบบสืบหมดผู้ชายคนไหนแบบยุ่งกับพี่ซีนบ้างผมจะไปต่อยแล้ว
เออ
อ่ะ คุณจะไปทำอะไรก็
ไม่เคยบอกใคร
ทำอะไร
ไม่ก็จะไปบอกว่าอย่ายุ่งกับพวกของผมแต่ผมไม่ใช้กำลังหรอก
อ๋อ
อ๋อ
สมัยนั้นชอบมากไง
และมีอีกไหมครับนอกจากซีนมีใครอีกไหม
เออไม่ไม่มีละ
มีใครไหม อ๋อโอเคไม่มีแล้ว
จริง
มี
นะครับ
ไหม
ชอบชอบพี่เจนนะ
เจ๊ไหน อ๋อ
เอาก็ชอบชอบในฐานะเป็น
ครับเป็น
เป็น
ฮะ
นะ
พี่สาว
พี่สาว
ฮะเป็นหัวหน้า
อ๋อเป็น
เออ
หัวหน้า
พี่เจนนี่เก่งนะครับใช่ครับ
ประสบการณ์เยอะครับเก่งมาก เนี่ยชอบ
ผม
สองคนเนี้ยเก่ง
ใช่ใช่ อ่ะ
แล้วก็
คนสุดท้ายแล้วกันอ่ะคนนี้ไร้กาจอ่ะ
คำถามแรกกว่าจะไปนะต้องวนไปวนมา
อ่ะ
เกือบสิบนาทีคลิปไอ้คำถามเดียว
เออทำไมต้องลิ้นพัน
ไม่พี่ตอบเลยเอ้าพี่เคยชอบผู้หญิงคนไหนในค่ายบ้างเนี่ยน้องเขาถามมา
แต่ละคน
ผมชอบคนเดียว
ใครครับ
เออ
เอ้ยเอาดีๆดิพี่คนแรกเลย
ไอ อืม
เออ
ที่เข้าค่ายมา
คนแรก
คนเดียวอันนั้นอันนั้นมันกดเข้าค่าย
เออ
อันนี้เข้าค่ายมาเลยไม่มีคนเดียว
อ่ะ เออใครครับ
ใคร
อืม ทันตะวัน
ทันตะวันคือใครพูดชื่อ
เอ้ ย
ชิน้องไดครับ
เออ ตอนนี้เขาก็ได้ไปมีความสุขกับแฟนใหม่แล้ว
เอาบอกบอกเหตุผลที่ชอบหรือว่าครั้งแรกที่เจอรู้สึกไง
ไม่ตอนนั้น อี พี หนึ่งนะ
เหมือนกันเลย
เป็นระบำบัมบัม
ไม่ไม่ไม่ใช่ตั้งแต่ปั๊ม
เอาไม่ใช่ตะบัม
ไอตอนนั้นเขาให้แต่งเพลง
จีบใช่ไหม
ใช่จีบแล้วก็ง้อแฟน
อืม
อ๋อ
ฉันน้องไดก็นั่งมองผมทั้งวันทั้งคืนเลยมองแบบมองแบบยังมองมา
เฮ้ย หลงตัวเองหลงตัวเอง
หล่อขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ไอ้นี่คือเขามองจริงนะ
นี่ร้อน
เขาเขาจะมองแบบแปลกๆเขามองเขาชอบทำหน้าแล้วผมก็ทักไปหาเขา
โอ้ย
ว่า
ว่าชอบมองหน้ามีอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับ
เฮ้ยหา
อ๋อ
หาข้ออ้างทักไปหาเขา
อยากคุยกับเขาก็ไม่บอกคุยกับเขาก็ไม่บอก
อันนี้คือเรื่องจริงนะผมก็ทักไปหาเขา
พ่อหนุ่มไวไฟ
แล้วช่วงนั้นเขาก็เครียดๆนะครับเขาก็โพสต์เศร้าๆผมก็ไปให้กำลังใจหลังนั้น
อ่า
อ๋อ
ก็ได้คุยกันนิดหน่อยนะ
อืม
แบบพี่น้อง
นิดหน่อยเองเหรอพี่
อื
อืม
น้องไม่มีอะไรเกินเลยนั่นเลย
ม
ไม่มีนะ
มีคำว่าเกินคู่จิ้นไหม
มันก็มีบ้างนะหญิงกับผู้ชายนะอยู่ด้วยกันนะมันก็ต้องมีความรู้สึกนะ
อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
เอออุ้ย
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแบบ
อ๋ออยู่ใน
อ๋
อาที่ทำงาน
ค่าย
ออยู่ในการในการเจอหน้ากันทุก
โอ้ตกใจหมดผมตกใจหมด
ใจใจหายเลย
วัน
น้ำตาเกือบจะไหล
ใจหายไปอยู่ด้วยกันตอนไหน
น้ำตาเกือบจะไหล
เอออุ้ย
เออ
สงสัยยังคิดถึงครับโอเค
ทำไม นี่แค่คำถามเดียวปาไปห้านาทีสิบนาที
ใช่ คำถามเดียวนานมาอ่ะคำถามต่อไปให้บีมอ่านแล้วกัน
อยากถามเว่
เออ
อ่า
อ่ะ
ว่าว่าว่า
เออ
เออถูกแล้ว
อะไร
มุกอะไร
มีมุกมีมุกมีมุก
อยากถามว่าสเปคของทุกคนเป็นแบบไหนกันบ้าง
เออพี่พี่พี่อะไรถามพี่อะไรถามคนนี้
พี่
อภิชยา
อภิชยา
อ๋อพี่ชยาถามนะครับสเปคของทุกคนเป็นแบบไหนบ้างเริ่มจากบีมก่อนเลยครับ
ครับ เอาเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนสิเมื่อกี้ฝั่งเออ
เออโอเคโอเคพี่แสบสเปคพี่เป็นยังไงครับ
สเปคพี่ครับพี่ชอบผู้หญิงธรรมดานะครับตัวเล็กๆนะครับ แต่ที่ได้มานี่มันไม่เล็กเลยนะ
หืม
อะไรไม่เล็ก
ผู้หญิงไงตัวเล็กๆเออ
อ๋อ
หมายถึงใคร
ผมชอบผู้หญิงความธรรมดานะ
จิตใจ
อืม
กินง่ายนอนง่าย
แข็งแกร่ง
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนพี่มนต์นี่เป็นไงบ้าง
สเปคเลย
ว้าว้าว้า พี่มนต์นี่แบบ
ไม่หลังจากจบคลิปนี้นะผมจะไปหาอีกคนหนึ่งนะ
อ้าวจะ
อ้าว
ยอกยอกยอก
บ้าเหรอ เออ ก็ขอให้พี่รักพี่มนต์คนเดียวนะ
อ่า
ครับผม
ครับ
อย่าหลายใจนะ
อืม
อันนี้นี่พี่ๆน้องๆเขาเป็นห่วง
อืม มีน้องแล้วด้วย
เออใช่
ใช่
ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรง
ดูแลกันดีๆนะครับ
อืม
เคอร์ฟิวต่อครับ
ฝากไว้ให้เสพเปล่า
เคอร์ฟิวต่อครับ
พี่ฟิวอ่ะพี่ฟิวต่อครับอ่ะแล้วน้องเกิดเดือนไหนครับ
อืม มั่ว
โทษทีโทษทีมันหลง
สเปคของผมนะครับผมนะเป็นผู้หญิงแบบ พูดคุยกันแบบว่าตรงพูดตรงอ่ะ
ตรง
ๆอืม
เออจริงใจมีความจริงใจที่สำคัญนะครับต้องเป็นผู้หญิงแก่ครับผม
อืม เอ้ย
เฮ้ย
ชอบชอบผู้หญิงที่แก่
ชอบ คนอายุมากกว่า
อายุเยอะมากกว่า
อ่า
สี่สิบอ๋อ
อย่าพูดแก่
ไอ้ที่ชอบผู้หญิงเยอะอาอายุมากกว่านี่คือ
ชอบผู้หญิงมีอายุเยอะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ไม้อะไรสักอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเขาเขาเขามีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่นะ
อ่าก็เหมือนว่าเขาดูแลเราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม ฮะเราก็ดูแลเขานี่แหละละแต่ว่าชอบ
อืม
ความคิดความคิดเขาใช่
ความคิดอ่า
อืม
ไม่งอ
ผมก็ชอบเหมือนกันนะผู้หญิงอายุเยอะนะ
ที่พูดมาไม่เหมือนพี่เจนเลยอ่ะ
อื
เฮ้ย
มก็ว่าไป
เออ
โจโพต่อเลยครับ
โอเค โอเคสำหรับผมนะครับผมชอบผู้หญิงที่ร้องเพลงได้นะครับอันนี้คือไม่ว่าหน้าตาคุณจะเป็นยังไงนะครับผมผมผมไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าคุณต้องร้องเพลงไม่เพราะก็ตามแต่ว่าร้องเพลงอ่ะชอบร้องเพลงอ่ะ
อ๋อก็ชอบในสิ่งเดียวกัน
เพราะว่า ใช่ชอบในสิ่งเดียวกัน
ช่วยกันสร้างนะ
ใช่ช่วยกันสร้างชอบ ผมเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้มีคนมาร้องด้วยไปร้องด้วยกันอย่างเงี้ยเวลาเหงาอะไรเงี้ย
อ่าคำถามต่อไปครับ
อืม
ก็ต้องการแค่นี้เอาบีม
นะ
คำถามต่อไปดูคำถาม
บีมบีมบีม
โอเคคำถามต่อไป
อ๋อลืมลืมลืม
บ้าสเปคบีมก่อน
สเปคน้องบีมนะผมจะบอกนะเป็นผู้ชายอย่างเดียวนะ
เอาสเปคของผมก็คือ
อยากกินพี่ม้าครับ
ผู้ชาย
เต้ามาร์ค
ผมชอบคุยเออผมชอบ
<laughs> รุนรุนรุน
อะไร
ฟัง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 
ผมชอบผู้หญิงธรรมดาครับผมเพราะเพราะว่าผมก็เป็นคนธรรมดาคน
โอ้
เฮ้
เอ๊ะ
ยยกขึ้นทำไม
ถ้าเธอชอบคนตลก
ถ้าเธอชอบคนตลกอ่ะเราคงเป็นให้เธอไม่ได้เราคนตลาดอ่ะคนตะเลิดอ่ะ คนตลอดอ่ะ สรุปก็คือผมชอบผู้หญิงที่แบบอะไรก็ได้ครับผมเพราะว่าผมสามารถเข้าได้กับทุกคนนะฮะ
อืมเข้าได้กับทุกคนเลย
ไม่ใช่แบบนั้น
เข้าได้กับทุกคน
อันนี้ก็โยงไปมั่วเลยนะเราอะ
เข้าได้
แต่พี่อยากรู้ทำไมถึงไม่มีคนคุยตอนนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่เจียมตัวครับผม
เฮ้ย
ที่แบบไม่กล้าคุย
ไม่ใช่
เฮ้ย
กับใครที่ว่า
มึงไปหลอกเขาไว้เยอะในบีมได้เขาไม่เอา
เฮ้ ย
ดูพูดดูหาพูด
กัดหูยังไงวะ
คำถามต่อไปเป็นพี่ฟิวอ่านก็แล้วกันนะครับอ่ะคนนี้ พี่อะไรพี่อะไรอ่ะพี่ฟิวอ่านเลยชื่อชื่อพี่เขาชื่ออะไร
ชื่อบินกิต
อืม
บินกิตนะครับผมอ่ะเขาถามว่าอะไรอ่ะถามหน่อยสิ
คำถามครับผม
พี่ฟิลกับพี่เจนเป็นอะไรกันคะ
อ่าเป็นอะไรกันคะทีมงานแล้วเหลามีทั้งหมดกี่คนนะ
ครับทีมงานแล้วหลามีทั้งหมดสี่คนนะ
อ่ะ อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคำถามแรกก่อนไม่ต้องรีบพี่เจนก็คือไม่ใช่พี่เจนนี่นะครับคนผมขอชี้แจงก่อนนะครับเป็นพี่เจนที่เป็นทีมงานแล้วเหลาของเรานะครับที่เป็นผู้จัดการของพี่มินนี่นะครับผมโอเคพี่ฟิวตอบคำถามแรกก่อนเลยได้ไหมครับพี่ฟิวกับพี่เจนเป็นอะไรกัน
อ่า
อืม
อยากรู้ความจริงเอา
ตอบไปเลยลูกผู้ชายแมนแมน
เปิดใจเลยผู้ลูกผู้ชายอ่ะ
เป็น พี่น้องกันครับเอ้
อ๋อ
เออใช่
ย
แล้วไม่มีแบบ
เหรอ
แต่แต่ในอนาคตไม่แน่
ทัก เออ เออพี่เจนดูอยู่ไหมเนี่ย
ทีมงานเล่นแล้วมีทั้งหมดกี่คน
อ่าโอเคโอเค
อาทีมงานแล้วเหลาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ช่วยกันตอบเลยนะครับทีมงานแล้วเหลามีทั้งหมดเจ็ดคนครับผม
อืม เจ็ดคน
ทีมงานมีเจ็ดคนครับแต่ว่าตัวหลักที่ดำเนินรายการมีสี่คนครับก็คือมีบีมโฟนฟิลมาร์กนะครับผม
แม่นแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย เนี่ย
ต้องมา
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ๋อพี่แสบ
ย
เห็นหน้าพี่
เฮ้ยพี่มีช็อตมุกทำไมอ่ะ
เห็นหน้าเห็นหน้าพี่แสบเลยนึกถึงพี่มาร์กครับผม คิดถึงคิดถึงอ่าโอเคพี่
คำถามต่อไป
พี่แสบอ่านนะ
อืม
อ่านชื่อด้วยแล้วก็เขาถามว่าอะไร ผิดด้าน
ครับพูด อ๋ออ๋อเล่นมุก
โอ้
มายังไงอ่ะ
โอ้
อ่าน
พี่มัน คลิปปาไปยี่สิบนาทีแล้ว
น้องนัทธิดานะครับ
อ่า
พี่ๆทั้งสี่คนคิดยังไงถึงตั้งชื่อช่องแล้วหลาวขึ้นมา
เป็นคำถามที่ดี
ตั้งชื่อช่องแล้วหลาวขึ้นมาเหรอครับแต่ก่อนช่องของเรานะครับชื่อช่องว่าโบ๊ะบะครับผมแต่ว่าพวกเราได้คิดไต่ตรองดูแล้วนะครับโบ๊ะบะมันเป็นคำที่แบบซ้ำใช่ไหม
มัน ใช่มันไม่เหมาะด้วย
โบ๊ะบะมันคือคำตลกแหละคือแบบเอ้ยเล่นมุกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนไปซ้ำกับของคนอื่นนะครับเห็นคนมาเม้นบอกเราว่าเอ้ยไปซ้ำของพี่เอกหรือเปล่าทีมของพี่เอกหรือเปล่าที่
อ่า
stream เกมครับผม
ใช่มันมีทีมงานบุกบะของเขาอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผมก็เลยช่วยกันคิดใหม่ก็เลยแบบอยู่ๆก็พูดกันมาว่าแล้วหลาวไหมเฮ้ยเออแม่งเท่ดี
เออ
ไอ้นู่นไอ้ซ้ำแล้วหลาวฟิลแรงกันมาคือ
ว่ะ
มา
ถึงก็บอกว่าเออเอาเร็วหลาวเนี่ยก็ได้
เออ
ก็เลยเอาเลย
แล้วแบบ
ก็ร่วมกันนี่แหละครับ
ใช่ช่วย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 กันคิดอะครับก็
อืมก็
ลงความเห็นว่าเออคำนี้มันแปลกแปลกอ่าแปลกดี
มา อะไรอุ้ยคำนี้ได้เลย เป็นคำใต้ด้วย
แล้วก็อ่ะใครสามารถบอกความหมายของว่าคำว่าแล้วหลาวคนใต้
แล้วเหลาก็คืออีกแล้วเหรอ
อืม
ใช่
อีกแล้วเหรอ
ประมาณนั้น
อ่ะ
มาเจอกับพวกนี้อีกแล้วเหรอ
มาเจอกับพวกนี้แล้วเหรอ
แล้วแล้ว
เที่ยวอีกแล้วเหรอกินอีกแล้วเหรอเออประมาณนี้นะฮะ
อ่า กินอีกแล้วเที่ยวอีกแล้วนะครับ
ใช่อะไรประมาณนี้ครับผม
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปครับ
คำถามต่อไปจากพี่อะไรครับพี่ฟิวอ่านชื่อนะครับ
จากคุณอนุวัฒน์ครับผมนวัฒน์นวัฒน์
คำถามนี้ไม่กล้าอ่านสักเท่าไหร่นะ
พี่ณวัฒน์เหรอ
ครับผมถามว่าทั้งสี่คนนี้ใครเจ้าชู้ที่สุดว่ามา
อืม อุ้ย เฮ้ย
หนึ่งสอง
ทำไมต้องมองผมครับ
ทำไมเป็นเรานะ ไม่อยากทำไมเป็นกูวะ
นี่ถ้าลูกถ้าลูกพี่แสบมาดูคลิปดู
ก็
จับขมับเงี้ย
นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่พี่อายที่สุดในชีวิต
ถ้าเกิด ถ้าเกิดออกมา
เอ้า
นะ
สรุปใครเจ้าชู้พี่แสบครับผม
อืม
พี่แสบเลย
อืมแต่
จริงฮะ
เฮ้ย
ผมว่ามีอีกคนนะ
พี่ไม่ได้เจ้าชู้พี่แค่รอบรู้เรื่องความรัก
มาเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าหนึ่งสอง
ไม่ไม่ไม่
โอเค
เรามีสี่คนใช่ไหมหนึ่งสองสามชี้ไปคนนั้นเลย
เออ
อ่ะโอเค
แล้วดูว่าเรา
หลับตาหลับตาหลับตาไปชี้
เออหลับตาดีกว่า
อ่ะหลับตา
ไปชี้เอา
อ่ะ
ชี้อ่ะ
แล้วบอสบอกมานะว่าใครเจ้าชู้สุดนะ
หนึ่ง อ่ะ
หนึ่งสองสาม
อืมพี่แสบ
พี่แสบใช่ไหมโอเค
อ่า
เราไปชี้ใคร
รวมเป็นเอกฉันท์
ไปชี้
โอเค
หนึ่งเดียวนะ
เอกฉันท์ครับพี่แสบเจ้าชู้ที่สุดครับผม โอ้คำถามนี้คือเป็นไวรัลมากนะครับ
ปิด
อ่าขออ่านขออ่านขออ่าน
ผม อ่าบีม
อืม
อืม
อ่านชื่อเขาก่อน
จากคุณพิลาพรนะฮะ
นะครับผม
โฟนกับพี่บินนี่มีความรู้สึกกันอย่างไรครับผม
ตอบตรงๆนะ
เออมี
อันนี้
มีความรู้สึกต่อกันอย่างไร
<laughs> คืออันนี้ร้อยร้อยกว่าไลค์เลยนะครับเยอะที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะมีคนถามบ่อยมากคือผมก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับตอนนี้ผมก็กำลังตามจีบอยู่ครับ
เฮ้ย
นั่นแหละครับ
นี
แล้วสาวคนอื่นจะรู้สึกไงถ้าฝน
่
สาวคนอื่นผม
พูดแบบนี้
ถ้าเข้ามาจีบเลย
ผมผมหยุดแล้วครับ
เอ้ย
หยุดจีบ
ใช่
ไม่
ฮะ
หยุดจีบ
หยุดคุยกับพี่มินแล้วไปคุยกับคนนั้น
เฮ้ย
จะบ้าแล้ว
เออพูดไม่เก่งอ่ะ
ยากไป ว่าว่าแต่ผมตามจีบพี่มินจริงๆครับช่วงนี้ก็ก็ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงครับผม
เออ
น่าจะมีทีมงานมาปั่นนะครับ อ่านอ่านชื่อดิอ่านชื่อดิ
บอสชอบกินหญ้า
ไอ้บอสเป็นควายเปล่า โอเคบอสนะครับผมเป็นคนตัดต่อของช่องเราเองนะครับผมเขาถามมาว่าพี่ทั้งสี่คนเสียซิงตอนอายุเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ครับ
ภาษาไทยเกรดสี่ เท่าไหร่คะนะครับผมอุ้ยคำถามนี้เสียซิงตอนอายุเท่าไหร่ เอาเป็นว่า
อืม
บีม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 
เอ้ย
นะ
ไม่ผมว่า
ตอบพร้อมกันอ่ะ
คำถามนี้ต้องตอบพร้อมกันเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามเลย
เดี๋ยวพี่ต้องนึกนานหน่อยมันนานมากเลย
โอ้พี่เล่าให้ผมฟังอนุบาลสองอะ
เกินไปเกินไปเกินไปไม่ใช่นะ
โอเคทุกคนเอาผมให้เวลานึกห้าวิ
อ่ะ
แล้วเตรียมพูดอายุพร้อมกันพูด
ตากล้องตากล้องนับหน่อย
เดี๋ยวตากล้องนับเดี๋ยวขอนึกก่อนตอนนี้
นึกก่อนนึกก่อน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่เคยฮะฮะฮะ
สี่
ผมยังซิงครับ
ผมบอกว่าผมไม่เคยอ่ะ
สิ่งรูมูก
เมื่อกี้ใครได้ยินอะไรก็ไปหาเอา
อืม
ไปหากอฟังเสียงเอาเองนะครับว่า
พี่ไม่ได้พูดทีอะเมื่อกี้สติผมมาไม่ทัน
เอาใหม่งั้นเอาใหม่บอส
เอาไหม
อ่ะ
นับสามสองหนึ่งเอาใหม่เลย
สามสองหนึ่งไม่เคย
สิบเจ็ด เอ้ยกูได้ยินคนไม่เคยแล้วกูรู้สึกแบบ
เอาไหมเอาอย่าขัดความจริงกับความเป็นจริงดิ
ทำไม เอ้ยพี่เอ้ยพี่ พี่
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
สงสารเมียในอนาคตหน่อยพี่
เอาเอาอีกสักครั้งอีกสักครั้งรอบนี้ขอความจริง
เอ อตอบเลยเอ้ย
ขอความจริงลูกผู้ชายใจใจ
ทำเสียงแปลกๆก็ได้โอเค
สามสองหนึ่ง
สิบเจ็ด
สิบหก
ไปแล้วกูอายเว้ย
เอออ่างออกมา
Two thousand years later.
เรื่องเพศสัมพันธ์มันไม่ผิดนะครับผมแต่ทุกคนน้องๆต้องรู้จักป้องกันนะครับผมพี่ๆทุกคนนี้พี่จะบอกเลยนะครับไม่มีใครป้องกันเลยครับ <laughs> หยอกครับคือพี่ๆทุกคนป้องกันกันหมดนะครับก็น้องๆนะครับก็
อืม อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันนะฮะ
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันนะฮะ
ใช่ครับไม่ใช่หมวกกันน็อกแบบขับรถนะ
ไอ้บีมบ้าบีม
อ่า
ถุงยางเขาเรียกหมวกกันน็อก
อ่ะใช่เหรอ
เออแถวบ้านกู
กูกู ไม่กูก็เล่นหมวกกันน็อกกันเนี่ย
อ๋อมุกแบบหมวกกันน็อก
เออ
อ๋อแถวบ้าน
มึงจะฉีกกันไปกว่านี้เลย
กูฉีกไปแล้วฉีกไปอ่ะแค่แบบสีเหลือง yellow yellow
เอาบอกบอกบอกเข้าก่อนบอกเข้าก่อนเรื่อง
เอ้ยกูว่าลืมนึก
บอกเลย
จมูกเรื่องจมูกอ่ะ
อ๋อโฟนก็ได้ทำจมูกแล้วนะครับแค่นั้นเลยครับแค่ไปเสริมให้มันดูมีดังนิดนึงดังนิดนึงดังนิดนึง
อืม ดัง
เออมีดังนั่นแหละ
เขาเรียกออร่า
เอาล่ะ
เออใช่อย่างเช่นนี่พี่ฟิวนี่มีดั้งอยู่แล้วนะครับผม
ออร่า
อ่า
มีงี้ต้องไปทุบออกครับ เนี่ยบีมก็ถือว่ามีมีดั้งนะครับพี่แสบก็มีดั้งนะครับผมมีดั้งกันหมดเลยผมไม่มีคนเดียวผมก็เลยตัดสินใจไปทำนะครับผม
เอออีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับมีวัวนะครับให้รับสมวัวนะครับน้องบีมเรานะครับมีโปรมา
เอ้ย
ใช่นะครับโปรโมชั่นรับสมบัวทั่วราชอาณาจักรนะครับ
แนะนำนะครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้
บีมโชคทวีให้ผมรับสมวัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดเรื่องนี้หน่อยคือว่าวันนี้พี่แสบแกโพสต์รูปแกใส่ชุดนอนวัวใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ผมไปเม้นว่าสมวัวไหมวันนี้
อืม
แล้วน้องเขาเข้าไปแท็กพี่บีมมาสมวัวเร็ว คือแบบเอออะไรอ่ะ คือแบบน้องก็น่าจะไม่เข้าใจความหมายนะ
นั่นแหละ
ผมแบบตกใจมาก
ไม่น้องก็ยังเด็กน้องก็ยังเด็ก
อย่างนี้นะน้องอย่างนี้เลยนะ
ไอ้นี่คืออย่าไปพูดว่าใครนะจะโดนตีนได้นะ อย่าไปคอมเมนต์ใครบ้าๆนะ คือบางคนเขาไม่รู้ความหมายสมมัวไปว่าเลย
อืม
และที่สำคัญนะผมใครอยากเป็นสปอนเซอร์ช่องนี้นะติดต่อเข้ามาได้นะผม
นะครับผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผมใครอยากติดต่อ
อ่า
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นะครับ ข้างล่างล่างคลิป
เดี๋ยวมันจะวิ่งปุ๊บมันจะวิ่งตรงเนี้ย
อ๋อ
วิ่งไปวิ่งมา
ไหนอะไหนอะ
อืม
เร็วมากเลยมองไม่เห็น สำหรับวันนี้เราก็ได้จบไปแล้วสำหรับคลิป Q and A ฉลอง สองหมื่น ผู้ติดตามนะครับผมยังไงฝากทุกคน ยังไงฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วย ยังไงทุกคนก็
มึงจะตบกูทำไม
อีบ้าเดี๋ยวกูปิดคลิปก่อน
อยากจะตลกคาเฟ่
ยังไงทุกคนฝากกดติดตามเราด้วยนะครับใครมีอะไรแบบแนะนำเราแนะนำเรามาได้ในใต้คอมเมนต์นะครับฝากกด
อ่ะไลค์
ฝากกด
แชร์
และ
สับตะไคร้
เย
โอเค้
ภาษาอังกฤษ
ต้องเอา
เอ
เว้ย
ต้องเอาอีโต้มา
เอ้ยแต่คิดว่าจะตอบวันอื่นนะครับถ้าตอบถูกได้สับตะไคร้นะครับพวกเราช่องแล้ว
คิดอยู่คิดอยู่
คิดคิดสมองมันช้าเพิ่งตื่นเมื่อกี้เคอร์ฟิวปลุก ผมนั่งถ่ายผมอันนี้คือผมไม่ได้บอกใครนะ
อืม
อืม
ผมหลับผมบอกว่านัดกันสองทุ่มถ่ายคลิป
อืม
อืมกี่โมงกันเนี่ย
แต่ผมก็
อันนี้
หลับเลยครับสองทุ่มครับ
และถ่ายตอนสามทุ่มครึ่งครับ
สามทุ่มครึ่ง
ให้ตายเถอะ
ผมนอนรอเลยง่วงมากเมื่อกี้
อ่านะครับอย่าลืมนะครับผมพูดจริงๆนะครับสปอนเซอร์เข้าบ้างนะครับผม <laughs> ช่วยพวกเราบ้างนะครับผมช่วงโควิดแบบนี้นะครับ
จะตายแล้วตอนนี้นะผู้ชมโควิดจะตายกันแล้วนะ
ช่วงโควิดแบบนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
ครับผม
อย่าลืมใส่ใจดูแลตัวเองนะครับผมและอย่าลืมพก ด้วยนะครับแมส
แหม
ครับอย่าลืมพกแมสด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับวันนี้เราลาไปก่อน
อย่าลืม สวัสดีครับแมว
ช่วงวันนี้
ฟิว
มีอะไรจะพูดก็พูดเลย
เหนื่อย
มีไปสมมัวสมมัว
จบคลิปจบคลิปฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปถึงเวลานะ